ถ้าประชาชนที่เดินทางวันนี้หลายหมื่นคน ถ้าบูชาคนเหรียญคงไม่พอแน่นอน แต่ใครจะมีโชคมีลาภมีดวงได้หลวงพ่อปลดหนี้ไปหรือไม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับ ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ข้าวผัดกะเพราขอบคุณมากเลยครับ คุณปุ๋ยครับ ปุ๋ยกุศทองขอบคุณมากเลยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
น้อง ถ่ายยังอ่ะ มาแล้ว